กลโกงยอดฮิตที่มิจฉาชีพใช้ในตอนนี้ ดูยังไง ป้องกันยังไง สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องใกล้ตัวที่สำคัญมาก นั่นคือ กลโกงยอดฮิตที่มิจฉาชีพใช้ การรู้เท่าทันจะช่วยให้เราปลอดภัยจากภัยออนไลน์ครับ เราจะมาดูกันว่ามิจฉาชีพเขาใช้กลโกงแบบไหน แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไง กลโกงหลอกให้ลงทุน หรือทำภารกิจออนไลน์ มิจฉาชีพจะมาไม้ไหน มักจะทักมาทางไลน์ Facebook หรือ SMS ชวนให้ลงทุนคริปโต หุ้น หรือทำงานออนไลน์ง่ายๆ ได้เงินเยอะๆ เช่น กดไลค์ กดแชร์ ดูคลิปแล้วได้ค่าคอมมิชชั่น จุดสังเกต ผลตอบแทนสูงเกินจริง ไม่มีอะไรที่ได้เงินง่ายและเยอะขนาดนั้นในโลกจริง ชวนให้โอนเงินครั้งแรกน้อยๆ แล้วค่อยๆ เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ แอปปลอม หรือเว็บไซต์ปลอม มักจะให้โหลดแอปที่ไม่ใช่จาก App Store หรือ Play Store โดยตรง หรือเว็บไซต์ที่ดูคล้ายของจริง แต่ URL แปลกๆ แล้วเราจะป้องกันตัวเองยังไง จำ3ข้อนี้ให้ขึ้นใจครับ 1. ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน ไม่เชื่อ ข้อเสนอที่ดูดีเกินจริง หรือข่าวที่ไม่ได้มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ไม่รีบ อย่าเพิ่งตกใจ หรือรีบร้อนทำตามคำสั่งใด ๆ ตรวจสอบข้อมูลก่อนเสมอ ไม่โอนเงินให้ใครอย่างง่าย ๆ หากไม่แน่ใจว่าเป็นใครหรือเพื่ออะไร 2. ตรวจสอบข้อมูลให้ชัวร์ก่อนเสมอ เช็คเบอร์หรือชื่อผู้ส่ง หากเป็นหน่วยงานรัฐ ให้โทรกลับไปที่เบอร์กลางของหน่วยงานนั้นๆ โดยตรง ไม่ใช่เบอร์ที่มิจฉาชีพให้มา ดู URL ของเว็บไซต์ หากเข้าเว็บ ควรสังเกตชื่อโดเมน หรือ URL ต้องเป็นของจริง ปรึกษาคนใกล้ชิดหรือผู้รู้ หากไม่แน่ใจให้ปรึกษาคนรอบข้าง หรือโทรสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 3. อย่ากดลิงก์หรือดาวน์โหลดแอปจากแหล่งที่ไม่รู้จัก ป้องกันแอปดูดเงิน ดาวน์โหลดแอปจาก Apple Store หรือ Play Store เท่านั้น ไม่กดลิงก์แปลกปลอม หรือติดตั้งไฟล์แปลกปลอม ตั้งรหัสผ่านให้แข็งแรง ไม่ใช้รหัสซ้ำกัน และเปลี่ยนรหัสผ่านบ่อยๆ กลโกงมีอยู่รอบตัวเรา แต่ถ้าเรามีสติตรวจสอบข้อมูลและระมัดระวัง เราก็จะปลอดภัยจากมิจฉาชีพได้ครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ